เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานพื้นบ้านเรื่อง เทพสามฤดู เทพทั้งสามคือ ราหู พิรุณ และจินดาเมขลา ถูกองค์อิสราส่งลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ ตามคำขอของท้าวตรีภพและมเหสีมณี แต่เนื่องจากท้าวตรีภพขอลูกเพียงคนเดียว เทพทั้งสามจึงมาเกิดในร่างเดียวกัน สับเปลี่ยนกันตามฤดูกาล มเหสีมณีทรงตั้งครรภ์นานถึง5 ปีก็ยังไม่มีประสูติการ ท้าวตรีภพจึงทำพิธีขอต่อองค์อิสราให้มีประสูติการ เนื่องจากขณะนั้นเป็นฤดูร้อน เทพราหูจึงปรากฏร่างเป็นเด็กอายุ5 ขวบ แต่มีเขี้ยวเป็นยักษ์ เป็นเหตุให้ท้าวตรีภพกลิ้วมาก จึงสั่งให้นำไปลอยแพ ระหว่างทาง งั่งเกิดมาพบราหูเข้า คิดจะเข้าไปจับกิน แต่พระฤาษีมาช่วยเอาไว้ได้ และสอนคาถาให้ราหูใช้กำกับงั่งไว้เป็นบริวาร จากนั้นได้พาไปอยู่ด้วยและสอนวิชาให้ ฝ่ายมเหสีมณีถูกทัศนีมเหสีฝ่ายซ้ายใส่ร้ายว่าเป็นชู้กับยักษ์ จึงถูกท้าวตรีภพเนรเทศ มเหสีทัศนีสั่งให้ทหารฆ่ามณีทิ้ง แต่ยักษ์สุรพัฒน์และลิงนันทเสนมาพบเข้าช่วยนางเอาไว้ได้ แต่ทั้งสองก็กลับต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงนาง ขณะนั้นมีพระฤาษีตนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นและห้ามทั้งสองและเล่าเรื่องของมณีให้ฟัง สุรพัฒน์และนันทเสนรู้สึกเสียใจที่คิดไม่ดีกับมณี ทั้งสองสัญญาว่าจะช่วยเหลือนางและถือว่านางมณีเป็นน้องสาว มณีรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณที่พระฤาษีช่วยไว้ นางจึงอยู่รับใช้พระฤาษีที่อาสม กล่าวถึงเทพทั้งสามหลังจากเรียนวิชาจากพระฤาษีแล้วก็เกิดคิดถึงแม่ เนื่องจากพิรุณและจินดาเมขลายังไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยนับตั้งแต่เกิดมา พระฤาษีจึงขออาวุธจากองค์อิสรามอบให้เทพทั้งสามไว้ป้องกันตัว ราหูได้กระบองแก้ว พิรุณได้พระขัน และจินดามณีมีลูกแก้ววิเศษ นอกจากนี้ก็ได้ให้งั่งติดตามไปด้วยเพื่อคอยดูแล เทพทั้งสามจึงออกเดินทางไปตามหาแม่ ระหว่างทางราหูได้พบถ้ำเก็บสมบัติที่มียักษ์สองตนเฝ้าอยู่ งั่งโลภมากหยิบเอาสมบัติในถ้ำออกมาทำให้ถูกยักษ์เฝ้าสมบัติตามล่า ทั้งสองจึงต้องกลับเอาสมบัติไปคืน ขณะที่กำลังจะเข้าไปในถ้ำก็พบกับวิทยาธรจะแย่งเอาสมบัติจึงต่อสู้กัน ราหูฆ่าวิทยาธรนั้นตาย ต่อจากนั้นราหูและงั่งก็เดินทางมาด้วยกัน ระหว่างทางเจอกับนันทเสนและเกิดการต่อสู้กัน งั่งอยากเป็นอิสระจึงไม่ยอมช่วยราหู องค์อิสราจึงให้เทพมาตุลีลงมาช่วย มาตุลีเสกเชือกคาถามัดนันทเสนไว้ และชี้ทางให้ราหูเดินทางไปพบกับแม่ ราหูเดินทางไปพร้อมกับงั่งและนันทเสน จนกระทั่งเข้าสู่ฤดูหนาว จึงเปลี่ยนร่างเป็นจินดาเมขลา นันทเสนแปลกใจที่เด็กน้อยสามารถเปลี่ยนร่างได้ตามฤดูกาล เมื่อเดินทางไปตามที่มาตุลีบอก ก็ไปถึงอาสมของพระฤาษีที่มณีอาศัยอยู่ด้วย มณีเห็นจินดาเมขลาก็นึกเอ็นดูอยากเลี้ยงไว้เป็นลูก พระฤาษีนั่งทางในดูความเป็นมาของจินดาเมขลา จึงรู้ความจริงว่า จินดาเมขลาคือลูกที่แท้จริงของมณี และเมื่อฤาษีเล่าเรื่องนี้ให้กับมณีและจินดาเมขลารู้ ทำให้ทั้งสองแม่ลูกดีใจที่ได้พบกัน จินดาเมขลาได้บอกกับแม่ว่า แม่น่าจะเดินทางกลับไปหาพ่อเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ซึ่งมณีก็เห็นด้วย จึงกราบลาพระฤาษีเพื่อเดินทางกลับไปยังบ้านเมือง โดยมีง่างเดินทางไปด้วย ในระหว่างการเดินทางนั้น ได้ผ่านป่าซึ่งใกล้กับเมืองอนันตลีวัน ซึ่งเป็นเมืองยักษ์ โดยมีท้าวอนันตวงศ์เป็นผู้ครองเมือง พระองค์มีมเหสีชื่อโชตนา ท้าวอนันตวงศ์และโชตนาถอดหัวใจไว้ที่แมลงภู่ซึ่งอยู่ในถ้ำนินคูหาทำให้ฆ่าไม่ตาย ขณะที่ท้าวอนันตวงศ์เดินทางไปให้อาหารแมลงภู่พร้อมกับคนสนิท ก็ได้พบกับมณีและจินดาเมขลา ตอนแรกตั้งใจจะจับกินเป็นอาหาร แต่เมื่อเห็นความงามของมณีก็อยากได้เป็นชายาอีกคนหนึ่ง จินดาเมขลาใช้ลูกแก้ววิเศษขับไล่ท้าวอนันตวงศ์ไป ท้าวอนันตวงศ์แม้ว่าจะบาดเจ็บ แต่ก็สามารถลักพาตัวมณีไปด้วยได้ จินดาเมขลาจึงต้องออกติดตามไปช่วยแม่ ที่เมืองยักษ์ มเหสีโชตนารู้เรื่องที่ท้าวอนันตวงศ์พานางมนุษย์กลับมา เพื่อยกย่องเป็นชายาอีกองค์ก็โกรธมาก จึงบังคับให้ท้าวอนันตวงศ์เลือก ท้าวอนันตวงศ์เลือกมณีทำให้โชตนาแค้นใจมาก จึงไปหาพี่ชายคือท้าวจักรวรรดิซึ่งตกพุ่มไม้มาหลายปี และมีลูกชายชื่อปราบไตรจักร โชตนาบอกกับท้าวจักรวรรดิว่า นางมนุษย์ที่ท้าวอนันตวงศ์จับมานั้น มีความงามยิ่งนัก เหมาะจะเป็นมเหสีของท้าวจักรวรรดิ ให้ท้าวจักรวรรดิไปทูลขอจากท้าวอนันตวงศ์ซึ่งคงจะเกรงใจและยกให้แต่โดยดี เป็นการกำจัดมณีให้แก่นางอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งท้าวจักรวรรดิก็ตกลง ในระหว่างการเดินทางไปขอนางมณีกับท้าวอนันตวงศ์นั้น ท้าวจักรวรรดิก็ได้พบกับจินดาเมขลาและงั่ง จึงคิดจะจับทั้งสองกิน จินดาเมขลาใช้ลูกแก้ววิเศษออกมาต่อสู้ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานอิทธิฤทธิ์พัดชีวิตของจักรวรรดิได้ เนื่องจากพัดนี้เมื่อใช้โบกไปที่ใคร จะทำให้วิญญาณออกจากร่างเหมือนคนตาย แต่ถ้าโบกอีกครั้งก็จะสามารถคืนชีวิตให้ได้ จินดาเมขลาและง่างถูกทำร้ายนอนนิ่งเหมือนคนตาย ท้าวจักรวรรดิแย่งเอาลูกแก้ววิเศษไป และนำศพของทั้งสองไปเก็บไว้ ด้านมณีพยายามจะหนีออกจากที่คุมขังของท้าวอนันตวงศ์ โดยใช้ระฆังแก้วหวังจะเรียกสุรพัฒน์และนันทเสนมาช่วย แต่ก็ถูกท้าวอนันตวงศ์แย่งไปได้อีก ท้าวจักรวรรดิขอประทานมณี แต่อนันตวงศ์ไม่ให้ ทั้งสองจึงต่อสู้กัน ท้าวอนันตวงศ์สู้ฤทธิ์ของพัดชีวิตไม่ได้ จึงนำระฆังแก้วออกมาสั่น โดยเข้าใจว่าเป็นอาวุธวิเศษ เสียงจากระฆังแก้วเรียกสุรพัฒน์และนันทเสนมา ทั้งสองฝ่ายจึงเข้าต่อสู้กัน ฝ่ายของมณีเป็นฝ่ายชนะ สามารถแย่งพัดชีวิตมาได้ แต่โชตนานำจินดาและงั่งออกมาต่อรอง มณีจึงปล่อยพวกของอนันตวงศ์ไป และใช้พัดชีวิตคืนชีวิตให้กับจินดาและงั่ง สุรพัฒน์และนันทเสนแยกตัวกลับ และมอบพัดชีวิตให้มณีและจินดาไว้ใช้ ระหว่างนั้นอนันตวงศ์และจักรวรรดิซึ่งตามมาเห็นเข้า จึงวางแผนปลอมตัวเป็นสุรพัฒน์และนันทเสนเข้าไปแย่งพัดชีวิตและจับตัวมณี องค์อิสราเห็นดังนั้นจึงลงมายังโลกมนุษย์พร้อมทั้งมาตุลี โดยมาในร่างของมนุษย์วางแผนหลอกจับตัวอนันตวงศ์และจักรวรรดิได้ แต่อนันตวงศ์เจ้าเล่ห์บอกว่าเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามโลกเช่นองค์อิสราควรแล้วหรือที่จะใช้ฤทธิ์มารังแกยักษ์ผู้ต่ำต้อย องค์อิสราจึงเพียงแค่ตักเตือนไม่ให้ทำร้ายผู้อื่น อนันตวงศ์และจักรวรรดิรู้สึกแปลกใจมากที่องค์อิสราถึงกับต้องลงมาปกป้องมณีและจินดาด้วยตนเอง ฝ่ายองค์อิสรากล่าวกับมาตุลีว่า ครั้งต่อไปถ้าจะลงไปยังโลกมนุษย์จะไปอย่างมนุษย์ธรรมดาไม่มีอิทธิฤทธิ์ ต่อมาอนันตวงศ์และจักรวรรดิแปลงตัวเป็นสุรพัฒน์และนันทเสนอ้างว่าเป็นห่วงจึงกลับมาดูแลมณีและหลอกถามคาถากำกับงั่งจากจินดาและจับงั่งไปขังไว้ ตกกลางคืนทั้งสองพยายามจะแย่งพัดชีวิตมาจากมณี ขณะนั้นปรากฏฝนหลงฤดูทำให้จินดาเปลี่ยนร่างเป็นพิรุณ ทั้งสองตกใจหลุดปากทักออกมามณีจึงรู้ว่าทั้งสองเป็นตัวปลอมเพราะสุรพัฒน์และนันทเสนต่างก็รู้ความเป็นมาของเทพทั้งสามแล้ว จักรวรรดิสามารถแย่งพัดชีวิตไปได้ พิรุณจึงสั่นระฆังแก้วเรียกให้สุรพัฒน์และนันทเสนมาช่วย ในระหว่างที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้น งั่งสามารถหลุดออกจากที่คุมขังได้ พิรุณจึงให้งั่งไปหาหัวใจของอนันตวงศ์มาทำลาย งั่งจึงแปลงกลายเป็นอนันตวงศ์เข้าเมืองยักษ์หลอกให้ล่าสันคนสนิทของอนันตวงศ์ไปยังสถานที่เก็บหัวใจ ล่าสันหลงกล งั่งจึงจับแมลงผู้ที่มีหัวใจของอนันตวงศ์ไปได้และฆ่าอนันตวงศ์ตาย พิรุณก็ได้ใช้พระขันวิเศษต่อสู้กับพัดชีวิตจนพัดชีวิตถูกทำลายเสียหาย พวกของจักรวรรดิจึงหนีไปได้ ส่วนสุรพัฒน์นันทเสนมณีพิรุณและงั่งจึงเดินทางต่อไปด้วยกัน ทั้งหมดได้เดินทางรอนแรมมาจนถึงเมืองอุดม สุรพัฒน์และนันทเสนได้ช่วยเหลือมณีจนกระทั่งท้าวตรีภพรู้ความจริงเรื่องที่ทัศนีใส่ร้ายมณีและลูกๆและเชื่อเรื่องที่ลูกมีถึง3คนแต่อยู่ในร่างเดียว เนื่องจากองค์อิสราได้บันดาลให้ท้าวตรีภพมองเห็นเทพทั้งสามแยกร่างชั่วขณะ ท้าวตรีภพจึงพามณีและลูกกลับเข้าเมืองอุดม พร้อมทั้งจับพวกของมเหสีทัศนีไว้รอประหาร แต่ทัศนีและพวกก็หนีไปได้ ในระหว่างที่นางทัศนีและพรรคพวกหลบหนีนั้น ก็ได้มาพบกับโคทัน ซึ่งโคทันเป็นวัวที่บำเพ็ญตบะจนสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ เมื่อโคทันเห็นทัศนีก็นึกรัก จึงได้พาตัวนางไปเป็นเมีย โคทันได้เนรมิตเมืองโคทัน และแต่งตั้งให้ทัศนีเป็นมเหสี และรับพวกของทัศนีทั้งหมดมาอยู่ด้วย ทัศนีและโคทันมีบุตรด้วยกัน1คนเป็นชายชื่อว่าสามสี ทัศนีนั้นยังแค้นใจท้าวตรีภพและมเหสีมณี และคิดแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา โคทันจึงให้สัญญาว่า เมื่อสามสีเติบโตและได้เรียนวิชาจากตนจนเก่งกล้า จะให้ไปแก้แค้นให้ทัศนี เวลาผ่านไป เทพทั้งสามเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มสาว พิรุณและจินดามีรูปร่างเป็นมนุษย์รูปงาม ส่วนราหูนั้นมีร่างกายเป็นมนุษย์ที่มีเขี้ยวเป็นยักษ์ แต่ทั้งสามยังคงอยู่ในร่างเดียวกัน เทพทั้งสามเจริญวัยขึ้นถึงเวลาที่ต้องเลือกคู่ครอง พิรุณจึงขออนุญาตพ่อแม่ไปหาคู่ครองเอง และต่อมาพิรุณก็ได้พบกับนางไม้ชื่อว่าลักษณา และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันจนกระทั่งฤดูหนาวมาถึง จินดาเมขลาจึงได้ปรากฏร่างขึ้น และได้เดินทางต่อไปโดยมีงั่งไปด้วย ระหว่างทางจินดาได้พบกับองค์อิสราและมาโตลี ซึ่งลงมาอย่างโลกมนุษย์โดยไม่มีอิทธิฤทธิ์ องค์อิสราจำจินดาได้ แต่จินดาไม่รู้จัก เมื่อถึงฤดูร้อน เทพราหูก็ปรากฏร่าง เป็นเวลาเดียวกับที่เมืองโรมวิสัย ซึ่งมีท้าวคันธมาศเป็นผู้ปกครองเมือง พระองค์มีมเหสีชื่อว่ารัชดา และมีพระราชธิดาสองพระองค์คือ สุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์ นอกจากนี้ท้าวคันธมาศยังมีพระคณิษฐาชื่อว่าดวงดารา ซึ่งยังไม่ได้อภิเษกสมรส ท้าวคันธมาศและมเหสีจึงจัดให้มีงานเลือกคู่ให้กับพระธิดา โดยการเสี่ยงพวงมาลัย ในขณะเดียวกันนั้น ท้าวจักรวรรดิพร้อมทั้งลูกชายปราบไตรจักรและโชตนา ได้เดินทางมาถึงเมืองโรมวิสัย เพื่อหามนุษย์กิน จักรวรรดิและปราบไตรจักรได้เข้าร่วมพิธีเลือกคู่ด้วย จักรวรรดิหลงใหลในความงามของสุวรรณอัมพร ส่วนปราบไตรจักรนั้นนึกรักอัปสรสวรรค์ และใช้มนต์สะกดให้นางเสี่ยงพวงมาลัยให้ จักรวรรดิก็ใช้มนต์สะกดเช่นกัน แต่เนื่องจากพระคณิษฐาของท้าวคันธมาศที่ชื่อดวงดารา อยากเลือกคู่บ้าง จึงเข้ามาแย่งสุวรรณอัมพรเสี่ยงพวงมาลัย จึงได้รับมนต์สะกดแทน และได้ท้าวจักรวรรดิเป็นคู่ แม่เหสีรัชดาโกรธที่สุวรรณอัมพรไม่ยอมเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่ และว่าสุวรรณอัมพรเลือกมาก สุดท้ายสุวรรณอัมพรจึงต้องออกไปเลือกคู่อีกครั้ง ครั้งนี้ราหูและงั่งได้เข้ามาในบริเวณพิธีด้วย ในขณะที่ทุกคนต่างก็กลัวยักษ์และกระหัง สุวรรณอัมพรกลับโยนพวงมาลัยเลือกราหูเป็นคู่ครอง มเหสีรัชดากลิ้วสุวรรณอัมพรมาก ถึงกับขับไล่ออกไปจากวัง ให้ไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาอยู่กับราหูที่กระท่อมปลายนา สุวรรณอัมพรน้อยใจแม่ จึงพาลโกรธเอากับราหู ไม่ยอมให้ราหูอยู่ร่วมห้อง งั่งจึงแนะให้ราหูบอกความจริงให้นางรู้ และแสดงร่างที่เป็นมนุษย์ให้ดู แต่ราหูปฏิเสธ เพราะต้องการให้สุวรรณอัมพรยอมรับตนในร่างที่เป็นยักษ์ ทางด้านจักรวรรดิจำใจต้องแต่งงานกับพระคณิษฐาดวงดารา แต่ในใจนั้นยังต้องการได้สุวรรณอัมพรมาเป็นคู่อยู่ตลอดเวลา ทางด้านปราบไตรจักรได้เข้าหอกับอัปสรสวรรค์ แต่เพราะตนเป็นยักษ์และอัปสรสวรรค์คือคู่ของพระพิรุณซึ่งเป็นเทพทำให้ไม่สามารถแตะต้องตัวนางได้ เมื่อจับต้องจะรู้สึกร้อนราวกับถูกไฟเผา ปราบไตรจักรจึงแต่งเรื่องว่าตนได้ฝึกวิชาอาคมและต้องรักษาพรหมจรรย์จึงไม่สามารถอยู่ร่วมกับนางฉันสามีภรรยาได้ อัปสรสวรรค์นึกน้อยใจแต่ก็ยอมรับฟัง ปราบไตรจักรจับประชาชนพลเมืองกิน แล้วใส่ร้ายว่าเป็นราหู ซึ่งทุกคนก็เชื่อ เพราะว่าราหูนั้นมีหน้าตาเป็นยักษ์ ต่อมาปราบไตรจักรก็ลักพาเอาสุวรรณอัมพรเหาะกลับไปยังเมืองของตน แต่ในระหว่างทางได้พบกับนันทเสนที่ออกติดตามหาราหู จึงเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ในที่สุดนันทเสนสามารถชิงตัวนางสุวรรณอัมพรไว้ได้ และเมื่อนันทเสนรู้ว่าสุวรรณอัมพรนั้นเป็นชายาของราหูก็ดีใจ จึงพานางออกติดตามหาราหูด้วยกัน ฝ่ายราหูได้ออกติดตามจับปราบไตรจักร แต่พลาดท่าถูกปราบไตรจักรจับได้ และได้พยายามฆ่าราหูหลายวิธี แต่ราหูก็ไม่ตาย สุดท้ายปราบไตรจักรจึงใช้จักรวิเศษฆ่า แต่ราหูกลับขาดเป็นสองท่อน แต่ก็ยังไม่ตาย ปราบไตรจักรจึงจับราหูขังไว้ ปราบไตรจักรย้อนกลับมาเมืองโรมวิสัย เอาใจพ่อตาแม่ยาย โดยเอาของวิเศษของราหูคือพัดชีวิตกับระฆังแก้วมาให้มเหสีรัชดา เมื่อพระมเหสีรัชดาใช้พัดพัดตนก็ตายทันที ปราบไตรจักรจึงสั่นระฆังแก้ว เพราะคิดว่าจะแก้กันได้ จึงทำให้พรรคพวกของพระราหูมากันหมดเมื่อได้ยินเสียงระฆัง ความจึงแตกออกว่าที่แท้แล้วปราบไตรจักรเป็นยักษ์ร้าย แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครจับได้ ปราบไตรจักรหนีไปได้ ฝ่ายราหูถูกจองจำจนเข้าฤดูหนาวก็กลายร่างเป็นจินดา พอดีกับพรรคพวกมาช่วยไว้ ทุกคนเข้าใจกัน จินดาพักอยู่ที่โรมวิสัยจนเข้าสู่ฤดูฝนก็กลายร่างเป็นพระพิรุณ ต่อมาไม่นานท้าวคันธมาศก็จัดพิธีอภิเษกสมรสให้สุวรรณอัมพรกับราหู และอัปสรสวรรค์กับพระพิรุณ และทุกคนก็อยู่กันมาด้วยความสุขตลอดมาตั้งแต่บัดนั้น